สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับวอลเล่ย์บอลไทยพ่อใหญ่ซีซอกนะครับโอ้โหชนะแล้วครับสำหรับวอลเล่ย์บอลหญิงไทยครับเหลือจะเชื่อฮะนึกว่าจะโบทุกเกมแล้วครับแต่เรากลับมาได้ฮะในวันนี้รวมอกรวมใจกันแก้เกมจนเอาชนะฝรั่งเศสได้ครับพ่อใหญ่ปลื้มพ่อใหญ่โอเคต้องบอกว่าก่อนหน้านี้มีหวั่นฮะเพราะว่าฝรั่งเศสเอาชนะเบลเยียมมานะซึ่งเบลเยียมก็เอาชนะเราขาด สามหนึ่ง นะฝรั่งเศสดันชนะเบลเยียมทีนี้ตารางคะแนนมันมันเลยกลายเป็นไทยเนี่ยมีศูนย์แล้วได้มาแค่เซตเดียวนะครับในขณะที่เกาหลีได้มาสองเซตแล้วทำให้ไทยเนี่ยตกไปอยู่อันดับสุดท้ายเลยนะซึ่งครั้งนี้มีการหนีตกชั้นนะบอกแล้วว่าอย่าตกชั้นแค่นั้นซึ่งวันนี้สาวไทยรวมใจกันใหม่อีกครั้งหนึ่งครับตัวจริงที่โค้ชออสส่งลงถือว่าเซอร์ไพรส์พอสมควรหลังจากที่โค้ชออสลองรูปแบบมาหลายรูปแบบครับวันนี้ได้ตัวจริงก็คือน้องไก่วิมลรัตน์ลงต่อเนื่องเลยนะครับกับดนพรน้องยูฟ่าแล้วก็มีวริศราศรีทาเลิศครับนี่คือแก๊งโคตรดาวรุ่งนะฮะดาวรุ่งทั้งนั้นเลยแล้วก็ณัฐนิชานะเซตเตอร์ขึ้นมาเป็นตัวจริงในวันนี้แทนพรพันธ์แล้วก็ใส่ประสบการณ์อย่างทัดดาวแล้วก็พิมพิชยาลงไปซึ่งต้องบอกว่าเป็นความกล้ามากเหมือนกันของโค้ชออสนะไม่มีอะไรจะเสียเลยนัดนี้คือใครที่ฟอร์มดีก่อนนี้ก็จับลงไปหมดเลยซึ่งฟรานซ์แสดงออกให้เราเห็นตั้งแต่ชัดเจนว่าตั้งแต่แรกชัดเจนว่ามีปัญหาในเกมรับอยู่พอสมควรไม่ได้เหนียวหนึบเหมือนกับทีมที่เราเจอมาทั้งหมดเขาจะเน้นบอลเร็ว สี่ห้า ลูกที่เขาได้คือบอลเร็วทั้งหมดเลยแต่แต้มแรกของเราคือเขาเสิร์ฟออกนะฮะแล้วต่อมาก็เป็นช่วงเวลาของพิมพิยากกรำนะฮะช่วงแรกพิมพิยาก็จะเป็นคนที่ทำแต้มบ่อยที่สุดแข่งกับทางฝรั่งเศสที่มักจะตีออกนะจะเล่นขู่เราด้วยลูกเสิร์ฟแต่กลายเป็นพอพลาดบ่อยนี่ก็ไม่กล้าทำแบบนั้นแล้วคะแนนก็ไล่กันนะเขาก็มีทั้งเสิร์ฟพลิกเน็ตลงเสิร์ฟออกเองไล่กันไปจนแต้มที่สิบนะฮะก่อนหน้านั้นคนที่ทำแต้มให้เราอย่างสม่ำเสมอคือพิมพิยากกรำแต่พอเราเสมอได้แล้วเราแซงนะฮะลูกที่แซงมาโดยดนพรสิบต่อเก้าลูกตบของยูฟ่าก็คือหนักจริงนะฮะแล้วลงแบบจมเลยไม่มีการขุดขึ้นมาได้นะพิมพิยาจะเป็นการตบอัดซะมากกว่าแต่พรพันธ์ตบจมแถมมาเจอบล็อกของน้องไก่คือไทยอ่ะสามารถฉีกคะแนนได้ออกเป็นครั้งแรกและแบบตาทุกคนเป็นประกายขึ้นมาเลยเพราะก่อนหน้านี้มันลำบากยากแค้นมาโดยตลอดพอแต้มมันห่างออกเนี่ยตาทุกคนเป็นประกายแล้วเรียกฟอร์มที่ top ที่สุดของแต่ละคนออกมานี่คือจุดเปลี่ยนนะผมว่านะตั้งแต่ลูกของดนพรแล้วก็มาลูกบล็อกของน้องไก่ตาใสเลยก่อนจะมีช่วงที่เราหลุดไปนิดๆแล้วโค้ชออสก็รีบแก้เกมดึงสติพอดึงสติกลับมาพิมพิยาก็มากดเต็มลำอีกพร้อมกับโชว์ลูกเอสเต็มๆเลยนะครับเอสทางตรงคือเขาก็คิดว่าบอลจะออกอ่ะแต่มันเอี้ยวลงเป็นบอลใสๆคือตอนนั้นน่ะฝรั่งเศสเริ่มกักละจะเล่นก็ทรงแบบเกร็งๆเหมือนกันนะฮะตบก็ไม่กล้าตบยั้งยั้งมือเงี้ยเพราะขนาดตบไปเซตเตอร์อย่างณัฐนิชายังบล็อกได้นะนาไซขึ้นจังได้หน่อยมัธยมคืนเป็น monster block เอาสิคือนาทีนั้นตบไปเจอใครก็โดนบล็อกทั้งหมดแถมโค้ชออสยังใช้ทีเด็ดนะครับด้วยการส่งลิเบโร่รุ่นใหม่ลงไปยืนนั่นคือกัญญารัตน์คำวงวันนี้ ลองใช้ดูคู่กับปิยนุชแป้นน้อยปรากฏว่าเขาทำได้ดีเกินคาดนะครับ passion ดีแล้วก็ตามรับทุกลูกเก่งมากทีนี้เราได้ defense ละเมื่อตั้งรับดีนะฮะพอเปิดเกมรุกรุนแรงและหนักหน่วงฝรั่งเศสเอาไม่อยู่โดยเฉพาะลูกที่โดนพรตีอัดหน้าเขาแล้วยกมือขอโทษเนี่ยคือดูแล้วสะใจจริงนะครับสงสารก็สงสารโดนอัดหน้าแต่นาทีนี้ต้องเรียกความมั่นใจปรากฏว่าเราปิดเซตนี้ได้ที่ ยี่สิบห้าต่อสิบสี่ ห่างกันจัดแบบพลิกความคาดหมายแต่ทีนี้เซตสองเนี่ยเราเริ่มมาดีนะนำได้แต่ฝรั่งเศสค่อยๆแซงทีละนิดทีละนิดแล้วก็ฉีกห่างออกไปคือหลุดจากเซตแรกไปเยอะจนโค้ชออสนี่ได้เปลี่ยนเอาพรพันธ์ลงมาสู้ทีนี้แต่แรกๆก็ยังไม่เข้ามืออยู่ดีแล้วปัญหาคืออะไรปัญหาคือแดนหลังรับบอลไม่ได้เลยคือแต้มของเราเนี่ยห่างกับเขานะเยอะมากๆประมาณสิบต่อยี่สิบเลยเป็นสิบ สิบแต้มคือมีช่วงเวลานะช่วงนั้นแหละแต้มที่ยี่สิบน้องไก่ทำพลาดนะถึงกับแบบหน้าเสียเลยนี่เห็นไหมต่างกันเลยบรรยากาศต่างกันเลยอย่างเซตแรกเนี่ยพอได้แล้วเราแบบตาเป็นประกายอ่ะแต่พอแบบเหมือนน้องไก่อ่ะทำเสียแล้วแบบโอ้โหสายตาบ่งบอกชัดเจนว่าสถานการณ์ไม่ค่อยสู้ดีแล้วคือเสียง่ายๆลูกนั้นเธอไปดันบอลออกไปนะฮะทั้งๆที่ควรจะลงก็มีการเปลี่ยนเอาน้องไก่ออกเอาหัตถยาลงมาแล้วก็เปลี่ยนบุ๋มบิ๋มชัชจุออนลงด้วยนะครับก็ในเมื่อเกมมันขาดก็ไปยืดกล้ามเนื้อซะหน่อยนะสภาพร่างกายก็ยิ่งไม่ดีด้วยเรียกความฟิตยืดกล้ามเนื้อแต่ช่วงที่บุ๋มบิ๋มลงเนี่ยก็ยังไม่ได้มีส่วนกับเกมเท่าไหร่นะครับโค้ชก็แบบทำการเปลี่ยนบุ๋มบิ๋มออกเลยคือเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาก็เกมของเราดีขึ้นนะบอลถูกยัดไปที่วริศรามากขึ้นพร้อมกับทัดดาวจนแบบเราไล่มาเรื่อยๆคือไล่มาจน สิบแปดต่อยี่สิบสาม เขาถึงขนาดต้องขอเวลานอกอะเหลือห่างแค่ห้าแต้มเขาก็ไม่ไว้ใจในตัวเขาเหมือนกันคือน่าเสียดายที่ปล่อยให้แต้มไหลเกินในช่วงแรกนะไม่ควรห่างถึงสิบแต้มขนาดนั้นไม่งั้นคงไล่ทันเสียดายช่วงต้นเซตพอเขาแก้เกมเขาก็สามารถพลิกบริบทนั้นกลับมาได้นะฮะและก็เอาชนะไทย ยี่สิบห้าต่อสิบเก้า เซตนี้แต่ต่างจากเซตที่ผ่านมาคือเราบล็อกไม่ได้เลยให้เขาทำแต้มง่ายไปหน่อยอีกหนึ่งก็ยอมรับว่าโค้ชฝรั่งเศสแก้เกมมาดีในเซตนี้คือเขาจะแก้ทันทีนะครับที่ยังจังหวะที่ไทยไล่ขึ้นมาเนี่ยเขารีบขอเวลานอกเลยตัดโอกาสเราแล้วราวกับว่าบล็อกเขาอ่ะจับเราได้ด้วยในเซตนี้ทำให้เราเล่นยากขึ้นแต่โอเคการมาตั้งสติได้จบที่ สิบเก้าต่อยี่สิบห้า เนี่ยก็ถือว่าทำให้เรามีความมั่นอกมั่นใจในการสู้เซตต่อไปมากขึ้นนะครับเซตต่อไปเป็นเซตที่เครียดที่สุดนะฮะเซตที่สามนี่เครียดที่สุดเพราะว่าคะแนนน่ะไล่กันมาตั้งแต่ต้นเลยยิ่งดูยิ่งเครียดแต่ช่วงที่เบียดเบียดกันช่วงแรกอ่ะวริศราศรีทาเลิศเด่นมากทำแต้มสู้กับฝรั่งเศสได้สุดยอดเลยนะฮะตัวเธอเล็กๆครับแต่วัดกับบล็อกใหญ่ๆของฝรั่งเศสได้นะแหกบล็อกได้หลายครั้งแล้วนิมิตหมายที่ดีของเราก็คือเกมเนี้ยการป้องกันเราดีขึ้นบล็อกของเรามาตั้งแต่แรกหลังจากที่เซตที่แล้วเราไม่ได้บล็อกเลยนะครับเราไม่ได้บล็อกจากพิมพิชยาก๊กรัมตั้งแต่ต้นเซตยืนเดี่ยวๆโคตรเท่เลยนะฮะแต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยคะแนนเริ่มฉีกเริ่มขยับ defense ช้าทีนี้คะแนนเขาฉีกออกห่างเราจากสองแต้มออกเป็นสามแต้มซึ่งโอเคครับโค้ชออสไม่รอถึงสี่แต้มครั้งที่แล้วนี่รอถึงสี่แต้มคราวนี้สามแต้มปุ๊บแก้เกมในทันทีนะถือว่าสามารถกลับมาเร็วนะฮะสุดท้ายเราค่อยๆไล่ทีละแต้มสองแต้มทีละแต้มสองแต้มดูฝรั่งเศสมีอาการ error ขึ้นมาเองซะอย่างนั้นคือคะแนนเขาหยุดอยู่ที่ สิบแปด จนเราเสมอได้ แล้วก็กลับมาบี้กันอีกครั้งหนึ่งนะครับเรามาพลิกแซงช่วงแต้มที่ ยี่สิบ เพราะอะไรเพราะบอลแรกของฝรั่งเศสน่ะโคตรแหกเลยก็ให้พรพันธ์ยืนยาวเลยนะเซตนี้พรพันธ์ก็ค่อนข้างทำได้ดีแล้วเราก็มาฉีกห่างจากการเล่นร่วมกันที่ยอดเยี่ยมนะครับคะแนนเราฉีกไป ยี่สิบสามต่อยี่สิบเอ็ด แต่ทีนี้เขาแก้เกมเขาก็กลับมาได้ ยี่สิบสามต่อยี่สิบสาม นี่มันบีบตรงนี้แล้วแบบเราขึ้นแต้มยี่สิบสี่ได้อะโคตรเสียวเลยเพราะว่าโค้ชออสทำไงโค้ชออสแก้เกมอีกครั้งด้วยการเอาบุ๋มบิ๋มชัชชุออนลงมาอีกครั้งหนึ่งโค้ชออสเสี่ยงลงมาให้บุ๋มบิ๋มช่วยได้ขึ้นตบด้วยนะครับตบอาจจะไม่แรงแต่ว่าฝั่งของฝรั่งเศสเนี่ยตบออกไปเองสุดท้ายแล้วนะได้โอกาสจบเราแต่ว่าเขาตบออกไปเองเพราะว่าเสียวเลยตอนนั้นเพราะว่ายังไงบุ๋มบิ๋มเจ็บอยู่นะชมพู่พรพันธ์เซตไปให้กับเธอแล้วเธอตบเบาทีนี้โอ้โหนาทีนั้นคิดว่าโดนแล้วแล้วเขาหวังจะตีทัดใส่พรพันธ์ด้วยนะพรพันธ์หดมือทันอย่างเทพเออทำให้เราชนะไป ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสาม ร้องกากากเลยโคตรมันโคตรเครียดทีนี้ต่อกันเซตที่สี่เป็นเซตตัดสินที่เราชนะนะครับซึ่งโมเมนตัมทุกอย่างมาที่เราหมดเลยเล่นดีมากทุกคนคือแบบว่าเครื่องค่อยๆร้อนแล้วมาบรรจบกันที่เซตนี้โดยเฉพาะพรพันธ์เกิดปาดท็อปมากเล่นบอลสองก็ได้เซตก็ดีรับจบทุกอย่างแล้วผู้เล่นอย่างยูฟ่าเหมือนเดิมนะพลังยังล้นเหลือโคตรบ้าคลั่งคือเอาง่ายๆทุกคนเล่นผ่อนคลายมากขึ้นนะครับแม้กระทั่งผู้เล่นสำรองเองนะก็มีความสุขเพราะว่าคะแนนมันโคตรไหลเลยตั้งแต่ สิบแปดต่อแปดละคือยิ่งเล่นก็ยิ่งได้สติก็ไม่ค่อยหลุดนะครับสภาพจิตใจดีทุกอย่างมันก็ออกมาดีคุณดูเนี่ยข้างสนามเบ่งกามอย่างจ่องจ่องหลองจ่องหลองนี่ บุ๋มบิ๋มชัชชุอ่อนเป็นไงฮะ พลังล้นเหลือจริงๆไทยปิดเซตนี้ไปได้ ยี่สิบห้าต่อสิบสาม เหนือความคาดหมายวันนี้ชื่นชมนะทุกคนที่สู้ด้วยสปิริตนะเราคุยกันทุกเกมรับรู้ถึงความกดดันได้จากฟอร์มที่ย่ำแย่ก่อนหน้านี้สุดท้ายแล้ววันนี้กล้าใช้ผู้เล่นสดใหม่นะฮะผสมผสานกันไปอย่างลิเบโรเนี่ยนะเดบิวต์ด้วยอายุยังน้อยๆอยู่เลยอ่ะยี่สิบปีนะแจ้งเกิดได้เลยรับขุดดีมากนะขอแค่เรา defense ได้อะเราได้โจมตีเรามีโอกาสวันนี้เอาชนะเขาภาพรวมสามต่อหนึ่งเซตแล้วก็ไทยหนีรอดแล้วนะจ๊ะไม่บวยแล้วจ้าโคตรเท่โคตรงามนะคิดเห็นเช่นไรคอมเมนต์พูดคุยด้วยวันนี้ลาท่านผู้ชมไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้ากับวอลเล่ย์บอลไทยพ่อใหญ่สีซอกไปแล้วนะจ๊ะสวัสดีนะจ๊ะนายจ๋า